ขอแก่ก่อนนะน้อง
โอเคพี่
ไอ้แก่น่าจะอันตรายกว่าดูจากทรงละไอ้หน้าไอ้เหี้ยเนี่ย <coughs> เดี๋ยวมึงเจอเก่าเกมไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้แก่เราเคยเจอแล้วดิ
ไม่รู้พี่ ใครวะ
Open Hell
ตอนนี้เรากำลังจะ comeback ก็ดีพี่
อืม เฮ้ยพี่เมียมันเป็นเพื่อน มาวะ
This doesn't look good.
หลวงหลวง
ไม่แน่ใจวะ
หลวงใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแก่ได้เข็ม
อะไรทำไมวะ
นีน่าพี่ใจเย็นดิ นีน่าก็ยิงมั่วครับ
หนักแล้วมึงไอ้นีน่าไอ้เหี้ย
ยิงผมทำไมอะพี่
<laughs>
สีสัน
หนัก
ผมเป็นผมเป็น
เกมสีสันเกม
อาการ
ผมเป็นผมเป็นผมเป็น
เข้ามาด้วยกันเข้ามาด้วยกันครับมันเป็นสีสันเกม
ไอ้นีน่าเป็นนีน่าเป็น
พี่เข้ามาด้วยกัน
เกินไปหรือเปล่า
ใครมาด้วยกัน
พี่
ผมมาคนเดียวครับ
ใครมาด้วยกันวะ
จริงเหรอเนี่ย
มึงไปเล่น Valorant ไปเหี้ยเรื่องแบบเนี้ยอย่ามาเล่นเกมนี้เลย
อ้าวไอ้เหี้ยมึงเพิ่งมาเล่นมึงไม่รู้ไอ้เหี้ยแก่หุบปากไปไปเลี้ยงลูกไปไอ้เหี้ย
อ่าไอ้สัส
คุยเลยไอ้เหี้ยเบนซ์ กูไม่ชอบชื่อนี้เลยวะ
ป่วยเหี้ยอะไรเลยวะ
กูไม่ชอบชื่อไอ้เหี้ยเบนซ์เลยว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยมึงอะชื่ออะไรไอ้สัส
เฮ้ยไอ้มาร์คไอ้มาร์คโทษน้อง
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มาร์ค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 ไอ้เหี้ยชุบกูดิ ไอ้แก่ได้เข็มชุบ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  ไม่ทันวะ ไอ้เหี้ยแก่อยู่ไหนอ่ะ วันนี้ไงไอ้เหี้ยแก่อยู่นี่ เหี้ยแก่ตาย
มีคนอยู่ตรงสระพี่มาแดกเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่ค้างเหี้ยอะไรวะ มันตายแล้ว
มีคนอยู่ตรงสระพี่ อยู่ใต้สระ
ใคร อ๋อ
ใครไม่รู้
คุยเลยอ่ะลิซ่าไอ้เหี้ย
แดกผมดิ แดกดิพี่แดกแดก แดกได้ยังพี่
ยังอีกตัวหนึ่ง พี่เข้าแล้ว เป็นยังไงไอ้สัตว์
เดี๋ยวพี่ ผมกำลังไป
ไอ้เหี้ยเล็กไอ้เหี้ยเล็กเข้าไม่ได้ไงวะหาทางเข้าไม่ได้หรือไงวะ แป๊บลูกซองก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวคนยิงผมอะพี่
อ่าเล็กลมละ โทษทีพี่ผมกดผิดพี่
ครับ ผมโคตรเศร้าแม่งเป็นคนยิงผม ท้อ
You better stay out of my way.
ผมไปได้นะพี่แม่งโคตรน่ากลัวเล่นไม่เป็นด้วย
ใช่พี่
ใช่ครับเพิ่งหัดเล่นพี่เล่นยังไงผมยังไม่รู้เลย
เกมแม่งเข้าใจยากผมบอกเลย
ใช่เหรอพี่
อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราต้องไปไหนต่อพี่
คุยอะไรเบนซ์ทำไมมึงไม่พูดวะ
เราก็
ไอ้เบนซ์
อ่อนมึงไอ้สัตว์
ไปเลี้ยงลูกไปไอ้เหี้ย
ได้แค่เนี้ยมึงอะได้แค่ในเกมอะ
ไปเลี้ยงลูกไปเบนซ์
ทิ้งลูกพ่อมึงอะ
โอ้ย
หนูเบนซ์อีกอะ
ไปเลี้ยงลูกไปไอ้เหี้ย
<laughs> ชื่อแม่งโคตร
ทิ้งลูกพ่อมึงไหมมาดิ
โคตรเปรี้ยวเลย
ไอ้เหี้ยแก่ไปเลี้ยงลูกไป โตเป็นควายแล้วมาเล่นเกมไอ้เหี้ย
ได้แค่เนี้ยมึงอะ ไอ้สัตว์กระจอกมึงอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย คุยเลยอะ
เจอ ได้แค่เนี้ยมึงอะไอ้สัตว์
มึงก็ได้แค่นี้ไอ้เหี้ยได้แค่ขี้ตีนกูไอ้เหี้ย
แล้วพี่แล้วผม ต้องช่วยยังไงอ่ะ
เด็กเปรตไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
ต้องช่วยยังไงอ่ะ
มึงยิงมาดิ
เอ้าพี่กดผิดพี่กดผิดกดผิด
คุยไอ้เหี้ยเบนซ์โง่ไอ้เหี้ย
กดผิดกดผิดกดผิด กดผิดรัวด่วน
เอ้ยผมจะตายแล้วพี่
มีคนร้องไอ้เหี้ย
ใช่
เสียงหัวเราะจากใครอ่ะ
เอ้าพี่ผมกดผิดพี่โทษทีพี่
นี่ มาวนหลุมฮัลโหล
ได้พี่พี่เป็นคนใช่ไหม
ใช่พี่เป็นคนน้อง ไอ้อเล็กไม่น่าใช่
เดี๋ยว โอเค
โอ้ยโดนยิงอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเบนซ์เล่นโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย พี่หลอกผมได้ไงพี่